เก็บหมดเลย ยังหลายบ่ สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่าน พ้อกันอีกคือเก่ากับเขยหล่าและกับน้องโตโน่
มีปลาลูก
ม่วนบ่เคยคืนนี่
ม่วน
จังโมงจังได้เมื่อ
ตีสามเฮา
ปาโต จัดน้องโตโน่จัดหนักจัดเต็ม ตีสาม
โดย
อยู่วงดนตรีบ่
โดย
อืม
หาเขาวง
เข้าวงหมอลำเรื่องบ่ได้เบิ่งเลย เข้ากับไผตัวน่ะ
มักเบิ่งหมอลำเรื่อง
บ่
เขา เขากับหมู่แถวบ้านนาโมงแถวบ้านนาบ่
เออ อืมหมู่นะบ้านน้ำมงบ้านน้ำบ่
อืม
โอ้มีหมู่บ้านน้ำมงบ้านน้ำบ่พี่น้องเอ้ย
บ้านตัวเองนำ
อืมเมื่อคืนนี้บุญเนาะ
ได้ยินอยู่ อยู่พี่
ได้ยินพอเอฟเอฟเผย ได้ยินบ่แห้งปานใด บุญบ้านน้ำมง
กะตื่นวางสิบโมง
ยังเอ้ย
มันก็ตื่นวางสิบโมง
โตใดตื่นแล้วก็มานี่
โดย แม่น
อืม
อามินยังบ่ตื่นเขาตื่นมาสิบโมง
อ่า <laughs> ม่วนแห้งบ่ ทั้งวงดนตรีทั้งหมอลำเรื่อง
เจ้าจ้อยก็ตื่นแล้วว่ายังบ่ตื่นบ่จัก
สงสัยอยู่ สงสัยยังบ่ตื่นเลย ตีสามจังได้มาบ่
ยังลงมาคนเดียวนะ
โตน่ะ
อืม
ย่างลงเฮือนน่ะ
ดู
อืม
บ่เขาติหลายบ่ย้าน
อืม อยู่คูลังเฮือนบ่
อืม
ตึมต่ำตึมต่ำอยู่
มันน่ะบ่ย้านจักดี
สิวิญาณหยัง
แบบเงียบๆโดอยากไว้บ่ได้เด้
อันนี้มันบ่ได้เงียบบ่ จัดหนักจัดเต็มเลยพี่น้องเอ้ย น้องโตโน่วะ
ไปเฮือนเฮาขึ้นไป
อืม
ที่ที่นะ
ลงมาแล้วโตก็แวะอีกบ่
บ่เฮาบ่แว่
อ้าวลงมาแล้วก็นอน
ย่างเซ่แล้วเขาลงมา
เออโต เมาคน ย่างเซบ่แม่นว่าเมาหยังได้ลูกบ่แม่นว่าเมาหยังได้พี่น้องเอ้ย
เมาคุณ
เมาคนคนหลายบ่เอ้ย
ลายนะ
เต็มวงเลย อ๋อโต สามสี่ม่วนเนาะ
อืม
หมอลำเรื่องกับคนเต็มคือกัน
อืมบ่เบิ่งของมันเรื่องเฮาเฮาบ่มักคือ
เบิ่งแต่วงดนตรีบ่
อืม
สุดยอดเลยเนาะเฮิงๆมาเทื่อหนึ่งเด้พี่น้อง ส่วนหลายก็มีแต่หมอลำเรื่องบุญคุมื้อนี่ วงดนตรีนี่
หาเนี่ย
อืมบ่อยากปานใดแล้วคุมื้อนี่
ปีละเทื่อแล้วเนาะ
คุมื้อนี่บ่ปานใดแล้ว
มันรับเรื่องเนาะ
ตัวก็ออกไปเต้นนำเขาอยู่บ่
เต้นหมดคืน
เต้นหมดคืนเลยบ่ได้อยู่ในโต๊ะเลย
อืม
จนจำโต๊ะเจ้าของจนสิบ่อยากได้
บ่
เต้นอยู่หมดคืน เขาปิดบ่จังได้มาน่ะ
จนเขาปิดเพลง
เอ้ย เออจนวงปิดพู้ ป๊าดแต่คันวงบ่ปิดก็บ่เมื่อเนาะ
แยกมือนี่
อืม อืมคันวงบ่ปิดนั่น เอออันนี้จนวงปิดพี่น้องเอ้ยโอ้ย สุดยอดขนาดเลย คันวงบ่ปิดบ่เลิกเนาะ ม่วนเป็นม่วน
อยากคูลงหมด
คนแตกมันบึ้นเลยเนาะเอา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 
เกือบ
เขยหล่าบ่ได้ไป กลางเว็นก็บ่ได้ไปกลางคืนก็บ่ได้ไป
เอาบัวไปกระมิน สติ้งไป
ฮ้อนเด้
กูสติ้งไปเลยตอนกลางเว้น
ไป
เออ
แต่เราบ่ได้ไป เอาโลดตัวผู้ตัวจับนั่นก็มันขอดเลย
เออโอ้มันเน่า ออกวัดพวง
มันแดดก็เลยบ่อยากพา เฒ่ากรไป
แดดโหฮ้อนอีหลีมึงคือวานนี่
เออ มีเห็ดนางฟ้าเด้อท่านผู้ชม หลายเติบ เห็ดนางฟ้านางลม
เต็มกระตาแล้ว
เด้อใช้เบิ่งตัวนี้ ตัวนี้เห็ดนางฟ้า นี่เดียว เอาโลดตัวนี้ก็ได้อะ เก็บทิ่มตัวนี้ เก็บเอาให้มันมืด โอ้ได้ เต็ม
นี่ได้นี่ได้โคตรแต่แบบนี้ให้มันไหลแบบนี้
เนาะอ่า อ่า
แล้วก็ให้มันถึกนั่น
โตนั่นเลย
ลุงบอก
เออจัดไป
นี่ โคตรได้ดิโคตร
อ่า
สี่หาเหาะแล้วก็เข้า
เอาโลดแล้วแต่
นี่ให้มันถึกดอกมันนำ
เออ มื้อแลงสิชวนพ่อไก่น้อยไปเยี่ยงตั๊กแตนก่อนนะ
เฮาก็อยากไป
เฮา เฮาบ่ได้ไปบุญเฮาบ่หิวนอน
เฮาก็อยากไปว่าซั่น
ไปก็ไปลองชวนเบิ่งก่อน
อืม
คันพ่อไก่น้อยสิไปแต่น่า
ผัว
น่าสิบ่เหลือดอก
ผัวเอื้อยอันนั้นเราก็อยากไป
เอ้ยเด้
ตอนเราไปเกาหลีนั่นเด้
เออ
ผัวเอ้ยเดือดนั่น
เออ
เราก็อยากไปชวนในเด้อเราอะ
คันไปน่ะบ่
อืม ชวนเรา
อือ ก็ชวนอยากไปก็ชวน
เราว่าเราไป
ออกหลายตลอดพี่น้องเอ้ย สองเดือนเลยเฮ็ดซุมนี้ ออกนี่
อืม
ก็ยังออกคือเก่า มันๆเลย ซุมเอามานำหลังนี่บ่อยากปานใด ออกอยู่แต่บ่อยากปานใด แต่ว่าอากาศร้อนก็มันก็อยากลดลดลงแหน่ มันบ่คืออากาศหนาว อากาศหนาวโอ้ออกหลายขนาด อากาศร้อนนี่บ่อยากหลายปานใด เอาดาตัวก็ลงอยู่
บ่เห็นเรา
เอาดานอนเผาหมูบ่ นอนเผาหมูแล้วยามบุญเนาะ ยันเขาไปเอาหมูไปปิ่น <laughs> เขาสิเอาหมูน้อยไปปิ่น <laughs> ยามบุญซ้ำคนหลาย มาเลยอันพี่อ้ายตัวเนาะ
มาเหาะเฮือน
อืม
สองมื้อเลย
มาน่ะบ่
สองมื้อนี้
เออ คันพ่อแล้วก็ออกมา พ่อแล้วบ่ คันกล่าวว่ามันทั่ว
พอแล้ว
พอแล้วก็มา
พอแล้ว
หมากม่วง โอ้ พวงนี่หลายขนาดเลย เป็นพวงอยู่ คลิปนี้ก็สิขอลาก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้อง ขอบคุญขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม พ้อกันใหม่คลิปหน้ากับเขยหล่าสบายดี